สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม DOT TOUCH ในเกม Pokemon Sword and Shield โอเคเราก็ต่อจาก part ที่แล้วกัน อันนี้ยืนทำไร นะ อันนี้ล่ะ อ้าวมียิมด้วย ยิมแบบเป็นโดมสนามบอลนะ เข้าไม่ได้นะ เนซ่าไม่อยู่โอเค เนซ่าน่าจะเป็นหัวหน้ายิมของที่นี่ มีนกดำด้วย เอ้า คืออะไรอ่ะ อันนี้อ่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ วาร์ปเหรอ จุดวาร์ปเหรอ ใช่ไหมถ้าจุดวาร์ปก็เจ๋งอยู่นะ ไหนลองอันนี้ อ๋อเป็นจุดวาร์ปจริงๆด้วย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ วาร์ปได้ โอเค แต่เราจะ สู้ยิมก่อน เจอแล้วคนนี้นะ เนซ่า ผมจำเขาได้นะในงานพิธีเปิด เขาเป็นยิมลีดเดอร์ของโปเกมอนประเภทน้ำ โอเค กลับยิมไปละ เราต้องมาตามนะ เข้าได้แล้วตอนนี้ ลุยกันเลย โอ้โหอลังการมากเลยในยิม ยิมนี้เป็นยิมโปเกมอนประเภทน้ำเราต้องใช้โปเกมอนสายฟ้า เดี๋ยวเช็คก่อน โปเกมอนสายฟ้าเรายังไม่มีท่าสายฟ้าเลยมีแค่ Thunder Wave ที่มันไม่มี damage ไหนดูท่า TM Class ซิ ไม่มีอยู่ดี โอเคลุย ทางไหนเนี่ย ไปไม่ได้แฮะ เรามาหลบก่อน ต้องกดตรงเมื่อกี้เหรอ Battle Start ถือว่าเก็บเวลไปในตัว ถ้าเคลื่อนไป บิด นี่ขนาดลูกกระจอกนั่นเนี่ย Thunder Wave ไม่น่าจะสู้ไหวนะมาสายฟ้า โกลาบอส Double kick Double kick โอเค เป็นเลเวล19แล้วลาบอส ใช้ท่า Fire Spin ได้ เปลี่ยนกับ Tackle ไปนะ โอเค เล่นเอาโปเกมอนเราเจ็บเลย ไปฮิวก่อน ลูกกระจอกก็เลเวลโปเกมอนตั้ง20แล้วนะ สูงกว่าเราอีก ดูท่าแล้วยิมนี้จะสู้ยาก เดี๋ยวขอเช็คตรงนี้หน่อยนะ ว่ามันมีท่าประเภทสายฟ้าขายไหม มันต้องมีสิ TM นี่ Thunder ซื้อเลยเรารวย เอาไปเลย Thunder 1อัน เฮ้ย มีเครื่องเคว้งด้วย เครื่องเคว้งไปอีกอัน มีท่าอะไรอีกน่าสนใจ Shock Wave นะ ตังไม่พอละ โอเค สองท่านี้ก็น่าจะพอละ ไม่รู้ว่าจะ work ไหมนะ เดี๋ยวเราลองใส่ก่อน มีโปเกมอนประเภทสายฟ้าแต่ใช้ท่าสายฟ้าไม่ได้นะ นอกจาก Thunder Wave น่าอายมาก TM Cut Thunder ไปติดตั้งเลย โอเค เรียนได้อยู่ เอาท่า Tail Whip ออก เรียบร้อย แล้วก็ท่าเครื่องเคว้ง อ้าว เจ้าหมาก็เรียนได้ แจ๋วสิอย่างนี้ เรียนไปเลย เอาท่าอะไรออกดี บิด Tackle เอาท่า Tackle ออกแล้วกัน เรียบร้อย โอเค สวยงาม เฮ้ย เราน่าจะซื้อยาไปซะหน่อยนะ แป๊บนึง เดี๋ยวขอซื้อยาด้วย มีรีไวท์ขายด้วยนะ ยังไม่มีสักอันเลยรีไวท์แต่มันแพงอะ่ะ เดี๋ยวเราเช็คยาก่อนนะ Super Potion ไม่มีเหมือนกัน ซื้อ Super Potion ไปแล้วกัน Revive ไม่ต้องซื้อไปหรอก โอเค เอ้ย ตรงนี้มีเพลงแล้วเหรอ ปกติตรงนี้จะไม่มีเพลงเนี่ย ถือว่ามีการพัฒนานะโปเกมอนเซ็นเตอร์ ไปสู้ยิม เมื่อกี้แค่ลูกกระจอกเราก็เจ็บปางตายแล้ว ถึงก็ต้องกลับมาโปเกมอนเซ็นเตอร์เลย กดนี่ อ๋อ ถ้าเรากดอันนี้สีแดงมันจะเปิดนี่ เห็นสีแดงข้างบน ไป ลุยกัน อันนี้สีเหลือง เปิดตรงไหน เปิดตรงไหนวะ อ๋อ ขวามือ เฮ้ย มันเปิดขวามือแล้วเราจะไปขวามือได้ไงอะ หรือเราต้องปิดอันนี้ก่อน ใช่ไหม อ๋อ ใช่แล้ว เดี๋ยวสู้กับคนนี้ไปก่อนเลย เอามันไม่ท้าเราสู้ด้วยฮะ แจ๋วแจ๋ว สีเหลืองเปิดนี่ ก็ยังไปไม่ได้อยู่ดี อันนี้เปิดไหน อ๋อ ต้องโค้งซ้ายนะ ต้องไปทางซ้าย เฮ้ย ซ้ายก็ปิดนี่หว่า อ๋อ ถูกละ ทำไมมันทำยิมให้มันไปลำบากอย่างนี้ อ๋อ มันไปเปิดตรงนู้นเลย เปิดไกลเลยอะ แสดงว่าไปทางนู้นหรือเปล่า Battle Start รับไป Thunder เป็นไง ทีเดียวร่วง เรียนมาแล้ว ไม่เปลี่ยน Thunder โอเค Easy ไปเลยเป็นไง แต่ว่าเราก็จะเสียตังค์ซื้อท่า มันก็แพงอยู่นะ แต่ถ้ามันทำให้เราผ่านยิมนี้ได้ มันก็ไม่แพงหรอก ว่าแต่ไปทางไหนเนี่ย อันนี้มันก็เปิดแค่ตรงนี้อะ เฮ้ย อันนั้นจะปิดสีเหลืองทำไม งงแล้วเนี่ย งงแล้วจำไม่ได้ เปิดปิดอันไหน อันไหน สับสนไปหมด อันนี้มันก็กลับมาอันเดิมอ่ะ เราจะไปตรงกลางไงอ่ะ ไหนลองไปแบบนี้เหรอ นี่อ่ะตรงนี้มันปิดอ่ะ ไปไงวะ สีเหลืองอันนู้นก็เปิดแล้ว ไหนลองกดอีกที มันก็แค่ปิดสีเหลืองนู้นเหรอ วิ่งไม่ได้เลยนะในนี้ มันมีทางอื่นไหมเนี่ย มีแค่นี้จริงๆเหรอ เออ มันก็มีแค่นี้อ่ะ เฮ้ย ยากจังวะ จะยากเกินไปแล้วยิม กดอันนี้ไป มาได้แค่นี้เองอ่ะ เอา ได้เฉยนะ ได้แล้ว มันได้ได้ไงอ่ะ งง แต่มันไปข้างหน้าไม่ได้อ่ะ เฮ้ย มันมีสีฟ้าด้วย ไปไงถึงจะไปถึงสีฟ้า ทางนี้ปะ อันนี้สีแดงอ่ะ ไหนลองกดไป น่าจะไปเชื่อมตรงกลางไปสีฟ้า ถูกแล้ว เฮ้ย แต่ถ้าเรากดสีฟ้ามันก็จะปิดทางเรา เราจะกดเพื่อ มีมันไว้อยู่ก็ดีอยู่แล้วนะ เฮ้ย ทางเปิดเหรอ ไม่ได้เปิดนี่หว่า ตาฝาด โอ้ย ใครมันคิดเนี่ย ใครมันออกแบบเนี่ย ยิมนี้ อยากจะไปฆ่าไอ้คนออกแบบมาก เยี่ยมไปเลย กดอันนี้แล้ว ไปไงอะ ไปไม่ได้นะ สีเหลืองอันนี้ และสีที่มันเปิดอันนี้อะ ซ้ายมือ สงสัยเราต้องไปทางนี้นะ อันนี้เป็นทางตรง ไปข้างล่างก็ไม่ได้ นี่มันยิมอะไรกันเนี่ย สู้เลยแล้วกัน มา Battle Start Thunder Thunder โอเค Thunder ไป Protect อีก Thunder บิดมา เรียบร้อย เป็นเลเวล 18 แล้ว โลคิเดีย โกอีวี บิดไป Mad Shot นะ Tackle Quick Attack Quick Attack Mad Shot อีกแล้ว Quick Attack Quick Attack Quick Attack Bubble Beam มา Quick Attack โอเค อีวีเป็นเลเวล18แล้ว วอตโลคิเดียเรากำลังจะวิวัฒนาการ กลายเป็น อะไรเนี่ย โอเค กลายเป็นนกตัวใหญ่ขึ้น ไม่รู้จักชื่อมันเหมือนกันนะ อันนี้มันก็ปิดอันเดิมนี่หว่า หลงนะ ตอนนี้ ไปไงวะ ชอบชนวะหรือว่าเราต้องไปปิดสีแดงที่เรากดเมื่อกี้ เอ้ย ทำไมไปไม่ได้อะ ตอนแรกเรายังเดินไปได้เลย แปลกว่ะ